สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นิทานก่อนนอน เรื่อง นางฟ้าดอกไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หุบเขาเลนจันทร์ ที่สายหมอกสีเงินโอบล้อมตลอดทั้งปี มีสวนลึกลับแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่ สวนแห่งนี้ไม่ได้มีใครดูแล หากแต่กลับงามตาและมีดอกไม้บานสะพรั่ง ราวกับว่าได้รับการทนุถนอมเป็นอย่างดี ไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นคนดูแล จนกระทั่งเด็กๆในหมู่บ้านเชิงเขาเล่ากันว่า มีนางฟ้าดอกไม้ซ่อนตัวอยู่ในสวนนั้น นางฟ้าดอกไม้ผู้นั้นมีนามว่าเฟล เธอมีผมยาวสีพีช ปีกบางดังกลีบซากุระ และมีกลิ่นหอมราวกับกุหลาบแรกแย้ม เฟดูแลสวนแห่งนี้มาตั้งแต่ยังเป็นเพียงวิญญาณแห่งธรรมชาติ และเติบโตขึ้นเป็นผู้พิทักษ์ดอกไม้ที่สามารถสื่อสารกับพืชพันธุ์ได้ แต่เฟลไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็น ยกเว้นแต่ค่ำคืนเดือนเพ็ญปีละครั้ง เมื่อเธอจะร่ายมนต์ระบำใต้แสงจันทร์เพื่อฟื้นชีวิตให้กับดอกไม้ที่ร่วงโรย ในหมู่บ้านเชิงเขา มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าลิลลี่ ผู้มีนิสัยเงียบขรึม ไม่กล้าพูดกับใครมากนัก เธอเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับคุณยายที่อายุมากแล้ว เด็กๆที่โรงเรียนมักล้อเธอว่า เหมือนดอกไม้ป่าที่ไม่มีคนเด็ด และลิลลี่ก็ไม่เคยมีเพื่อนเลย วันหนึ่ง หลังจากถูกเพื่อนแกล้ง ลิลลี่วิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยน้ำตาที่เปื้อนแก้ม หลงทางลึกเข้าไปจนถึงสวนลับโดยไม่รู้ตัว ดอกไม้รอบตัวบานสะพรั่ง หอมชื่นใจ และเงียบสงบอย่างประหลาด แต่ทันใดนั้น กลีบดอกไม้เริ่มสั่นไหวเบาๆ พัดกลีบดอกซากุระปลิววนกลางอากาศ แล้วร่างโปร่งบางของนางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นกลางสวน เจ้าเป็นใครกันน่ะ ลิลลี่ตกใจ แต่ความอบอุ่นจากนางฟ้าทำให้เธอค่อยๆเอ่ยเสียงเบาๆ หนูชื่อลิลลี่ค่ะ หนูหลงทาง ไม่มีใครต้องการหนู เฟย์มองเห็นจิตใจอันบริสุทธิ์ของลิลลี่ จึงพาเธอเดินชมสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งทิวลิป หญ้าหวาน ลาเวนเดอร์ และโรสแมรี่ เพื่อที่จะทำให้เด็กสาวตัวน้อยๆ หายจากความโศกเศร้าได้บ้าง แต่มีมุมหนึ่งของสวนที่ดูแปลกตา ต้นดอกไม้สีเทาอ่อนต้นหนึ่งกำลังห่อกลีบไว้แน่นไม่ยอมบาน แล้วทำไมดอกนี้ไม่บานล่ะคะ ลิลลี่ถามด้วยความสงสัย เฟย์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า เพราะมันกลัว กลัวว่าจะบานออกมาแล้วไม่สวยพอ กลัวว่าจะไม่มีใครสนใจมันนะลิลลี่เงียบไป ดวงตาแดงช้ำจากน้ำตาเงยขึ้นมองดอกไม้ต้นนั้น เหมือนหนูเลยค่ะ เฟย์ยิ้มจางๆ แล้ววางมือบนหัวของลิลลี่ เจ้าก็เป็นเพียงดอกไม้ที่ยังไม่ถึงเวลาบานเท่านั้นเอง คืนนั้น พายุพัดเข้าป่ากระทันหัน ฟ้าร้องคำราม กลีบดอกไม้ปลิวว่อน สวนแห่งความสงบกลายเป็นดินแดนที่กำลังสั่นสะเทือน ลิลลี่วิ่งออกมาจากกระท่อมเล็กในสวนด้วยความตกใจ เห็นเฟย์ยืนกลางสายลมที่หอบเอาเศษความโศกเศร้าจากหัวใจของผู้คนมาถาโถมในสวน มันคือพายุที่เกิดจากความกลัว ความเจ็บปวด และคำดูถูกที่มนุษย์ปล่อยออกมา เฟย์กล่าว น้ำเสียงหนักแน่น และสวนแห่งนี้สะท้อนหัวใจของพวกเขา รวมถึงหัวใจของเจ้าด้วย ลิลลี่มองดอกไม้ที่เริ่มร่วงหล่น เธอรู้ว่าหากปล่อยให้พายุกลืนสวนไป ทั้งเฟย์และสวนแห่งนี้อาจจะหายไปตลอดกาล เด็กสาวหลับตาแน่น คิดถึงคำพูดที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด คำล้อเลียน คำเยาะเย้ย แล้วลืมตาขึ้นพร้อมตะโกนสุดเสียงว่า หนูจะไม่เชื่อคำนั้นอีกต่อไปแล้ว หนูมีค่า หนูจะบานในแบบของหนูเอง ทันใดนั้น ดอกไม้สีเทาที่ไม่เคยบานกลับค่อยๆคลี่กลีบ เผยสีชมพูอ่อนแวววาวภายใน ละอองแสงสีทองลอยขึ้นจากเกสรดอกไม้ แล้วกระจายไปทั่วสวน พายุหยุดลง ฟ้าเปิดออก แสงจันทร์สาดแสงลงมายังลิลลี่ และเฟย์ที่ตอนนี้ยิ้มด้วยน้ำตา เจ้าไม่ได้ช่วยดอกไม้เหล่านี้หรอก เจ้าช่วยทั้งสวนและตัวข้าด้วย เฟย์พูดด้วยน้ำเสียงพล่าเล็กน้อย สวนกลับมาสงบ กลิ่นหอมฟุ้งทั่วทุ่ง และในใจของลิลลี่มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป หลังจากนั้น เช้าวันต่อมา ลิลลี่ตื่นในกระท่อมของคุณยาย พร้อมหัวใจที่อบอุ่น เธอไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนเป็นเพียงแค่ความฝัน หรือเป็นความจริง แต่เมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นดอกไม้สีชมพูอ่อนแปลกตาขึ้นอยู่หน้าบ้าน เมื่อเธอเข้าโรงเรียนในวันนั้น มีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างเธอ และยิ้มให้ก่อนพูดว่า ชื่อของเธอสวยดีนะ ลิลลี่ เหมือนดอกไม้ที่กล้าบานเองในป่าเลย และในคืนเดือนเพ็ญปีถัดไป มีผู้พบกลีบดอกซากุระลอยกลางป่า แม้ฤดูจะไม่ใช่ฤดูบานของมันก็ตาม จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะคะสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ